สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทางหลวงพิเศษของไทย ซีซั่น1 วันนี้เป็นตอนที่ 2 เราจะพาทุกคนไปรู้จักเส้นทางพิเศษ สายตะวันออกเฉียงเหนือ หรือสายอีสาน และสายตะวันออก ที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 6 และหมายเลข 7 กันครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ มอเตอร์เวย์กรุงเทพถึงนครราชสีมา เส้นทางนี้เป็นประตูสู่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อมจากกรุงเทพ ผ่านจังหวัดสระบุรี และไปสิ้นสุดที่โคราช ทำให้การเดินทางสะดวกและรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก ต่อมาคือทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 หรือ มอเตอร์เวย์กรุงเทพถึงพัทยาถึงมาบตาพุด เส้นนี้ถือเป็นเส้นทางสายหลักของฝั่งตะวันออก ใช้ในการเดินทางไปชลบุรี พัทยา ระยอง และเชื่อมต่อ พื้นที่เศรษฐกิจ EEC ช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยว และการขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือหลักของประเทศครับ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ระยะทาง 196 604 กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางปะอิน สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย โครงการบางปะอิน นครราชสีมา นครราชสีมา ขอนแก่น ขอนแก่น หนองคาย สถานะกำลังก่อสร้าง บางปะอิน ถึงนครราชสีมา โครงการนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย ทางหลวงพิเศษหมายเลข 61 ระยะทาง 315 กิโลเมตร ชื่อสายทาง แหลมฉบัง นครราชสีมา โครงการ แหลมฉบัง ปราจีนบุรี ปราจีนบุรี นครราชสีมา สถานะโครงการ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 62 ระยะทาง 594 กิโลเมตร ชื่อสายทาง นครสวรรค์ จุดผ่านแดน ถาวร ช่องเม็ก อุบลราชธานี โครงการ นครสวรรค์ นครราชสีมา นครราชสีมา อุบลราชธานี อุบลราชธานี ช่องเม็ก สถานะ โครงการ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 63 ระยะทาง 667 กิโลเมตร ชื่อสายทาง พิษณุโลก นครพนม โครงการ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น ขอนแก่น นครพนม สถานะ โครงการ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 64 ระยะทาง 481 กิโลเมตร ชื่อสายทาง บึงกาฬ ด่านช่องจอม สุรินทร์ ช่องสะงำ ศรีสะเกษ โครงการ บึงกาฬ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด สุรินทร์ สุรินทร์ ช่องจอม สุรินทร์ ช่องสะงำ สถานะ โครงการ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 65 ระยะทาง 109 กิโลเมตร ชื่อสายทาง อุบลราชธานี นาตาล อุบลราชธานี โครงการ อุบลราชธานี นาตาล สถานะ โครงการ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 ระยะทาง 149 181 กิโลเมตร ชื่อสายทาง กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี แหลมฉบัง พัทยา มาบตาพุด บ้านฉาง โครงการ ถนนกรุงเทพ ชลบุรี ถนนกรุงเทพ ชลบุรี สายใหม่ ถนนชลบุรี พัทยา พัทยา มาบตาพุด สถานะ เปิดใช้งาน กรุงเทพ ถึงมาบตาพุด กำลังก่อสร้าง มาบตาพุด ถึงบ้านฉาง ทางยกระดับศรีนครินทร์ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 71 ระยะทาง 204 กิโลเมตร ชื่อสายทาง วงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร รอบที่ 2 ด้านตะวันออก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ด่านอรัญประเทศ สระแก้ว โครงการกรุงเทพมหานคร อรัญประเทศ สถานะโครงการ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 72 ระยะทาง 271 กิโลเมตร ชื่อสายทางชลบุรี ระยอง ตราด โครงการชลบุรี ระยอง ระยอง ตราด สถานะโครงการ นี่คือภาพรวมของทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 และหมายเลข 7 สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายตะวันออกครับ ตอนต่อไปเราจะพาไปดูเส้นทางพิเศษสายอื่นๆที่น่าสนใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ